สวัสดีค่ะ พี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเด้อ มากินข้าวเด้อค่ะ ข้าวก็ต้มหมากหอย วันนี้กินข้าวต้มหมากหอยจุบ หอยโข่ง เป็นหยังปากบ่ว่า เห็นอยู่บ่กล้องนะ ฮะ เห็นบ่กล้องนะ สวัสดีค่ะลุง หากินบ่
แม่
สวัสดีป้าลุงก่อน
ป้าลุง
หันไปดีๆ
หันไปดี
มีแต่ยกโป๊ะ แซ่บบ่ มาเลิกวิ่งมากินบ่
กินทอดไข่ละ
เลือกใครล่ะ แม่มึงเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่รู้ กินข้าว เขาอยากเขากินรส ห่อส้มไปไง มาละ ส้มหมูไปไง แซ่บขนาด แซ่บบ่คือไผ สูตรไผสูตรมัน สูตรพ่อใหญ่แซ่บแซ่บ โอ้ ต้องหอยมันแต่หัวใหญ่ เออ หัวใหญ่ๆ พุ่นน่ะ
มาจกบ่
ข้าวเช้าเนี่ยมันกับเพิ่นได นี่บ่
กล่องหนึ่ง
นี่บ่ มันยังไงล่ะ ฮะ มันยังไงล่ะบ่
อ่ะ เงี้ยเงี้ยเงี้ย
ว่ามันไม่ใช่ว่ามัน เราคือบ่มึงไหม
เห็น
แล้วไปเมื่อไหร่ ไปมันยังเมื่อ
เอาบิ๊กคือให้
เอาบิ๊กคือให้
ขี่รถเข็น
ขี่รถเข็น เอาบิ๊กเข็นไปส่งบ่
อ่ะ
โอ้ย กินแล้วก็จุกขึ้นละ มันแดดแทมันก็แล้ว คืนก็สิตกบ่ตกนะ
คุณนะ
กินกินกิน ถามแต่พ่อใหญ่อยู่หั่นละสิเฮ็ดหยังก็ได้ กินบ่ กินกับกินน้ำ น้ำใส่ถุงไว้ของเสีย อันหนึ่ง ไว้แกงยามแลง เอาไว้ทำไมหลายๆ หนึ่ง ปั๊บเขาไปหาเขาดำนา ไปกับลูกชายเป็นสองคน หอยจูบมีแต่หอยไง หอยในหนอง กินลาบเทาเลยนะ มันนี่วันพุธวะ วันอังคาร วันพุธบ่พอ
มันพุธมันจะสาย
อันนี้วันพุธติ อ้าย หอยขาด โอ้ย ไข่มันขาดเลย ใหญ่ไข่มันเลย จิ้มหอยบ่ออก เบิ่ง ทำไม หอยมีแต่หัวมีไข่ จิ้มก็ขาด ขาด ขาด ต้มสุกโพดบ่ สุกโพดหรือบ่มีชิ้นในการจิ้ม นานขาดอีกเลย โอ้ย สิได้หัวมึงเลย เอ้ย ไข่มึงเลย
หาซื้อ งาน
นะ
ลืมแนวย่างบ่เออไปไป
เอาไปไม่ใช่ป่ะ มาย่างเอาไปเลยมึง ย่างด้วย ย่างได้ป่ะ ลูกย่างด้วย
ย่างบ่เป็น
นี่ลูกกินในนี่นะ
ลองดู
ลองดู
ให้ไม่ใหญ่
บอยน้องฟ้าน่ะลองก่อน
อีร้อยน่ะลองเบิ่ง
ลองเบิ่งเลย
จะว่าเป็นบ่จ้า จะได้ใจเกิดงามเลย
อืม
ลองเบิ่ง
โอ้ย มึงด่าทุก
เฮ็ดคือไม่ใหญ่พาเฮ็ด
เออนั่นไม่สิล่ม นั่งเนาะ ไปได้ดื่มไปได้
หายางได้อยู่ มือหายางได้เสียห้อ
เลยย่างบ่เป็นเลยแบบนี้ไม่จะคานหรอ ตะกี้นางย่างเลย เพราะนางอ้วนเนี่ยนางย่างบ่ได้หรอกคาดเลย
ผักไปให้เมีย เมียลืม
โอ้ยมักหอยนี่ จิ้มแล้วได้สูหัวกู มันสุกโพดมันขาด ยังไง ขาดตัวเล็กก็บ่เบิด ขาก็มาอยู่จ้ะ นี่มันก็คือออกไปจ้ะ โอ้ยมึงวัน ว่า เออออกแล้ว บอกนะจับมาม่าอีกบ่ <laughs> จับมาม่า พวกมักตำ มักกินตำ โอ้ย
โอ้มึงนุ่มมันขึ้นโยนน้องกระดอแท่นี้นะ
โอ้ย
มึงเบิ่งวิทย์น้องจะตกอู่ดิดอก
ไผ
กินนุ่มบ่แม่นนะน้องมัน น้องว่านุ่ม
ได้น้องแล้ว
เป็นง่ายนะ
น้ำมันเด้
บ่มาเลยนะบอกบ่อยเลยเนี่ย
ค่าน้อง
กินอะไรเลย ได้เจ็บท้องนะคะ หักมาก โอ้ย หัวอ้วนแต่ ใครเป็นไง ไม่ได้ครับ พอ เวลาถึงเลยอะ ถ้าให้กินข้าวเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เขาก็กินข้าวอันเพล ปิ่นก็รอบ่ทันได้ไปซอยอันดำนาเพิ่นเด้อไปซอยเจซีมื้อเดียวนึงพี่น้องเอ้ย ร่างกายมันก็บ่ไหวแบบ สุขภาพเราบ่แข็งแรงแล้วเราไปดำมา มันก็ ไปดำมื้อนั้นมาโจนอนก็บ่ได้ปวดเปิดแต่ว่าสิไปอีกอยู่ ไปหา อาจจะไปมื้ออื่นแหละ ไปซอยนางซีอยู่เพราะว่า บ่ได้ซอยนาง อีหล่อจักทีแบบ ไปก็ไป แป๊บๆๆๆนะนางก็เลยแบบ แต่ก็บ่คักในใจดอกแต่ก็อยากไปอยู่ร่างกายเรามันบ่ไหวเราก็บ่ฟื้นน่ะนะอยากให้มันอันนั้นจักหน่อยจั่งสิไป มื้ออื่นนี่แหละ ตั้งใจไว้ว่าสิไปมื้ออื่น แต่ก็บ่ได้ไปไสเลยอยู่ในเรือนนี่แหละ ไปไสก็บ่ได้ไป เมื่อยกับชีวิตโอ้ย ร่างกายเรามันบ่ได้ดังใจเรามันก็เมื่อยพี่น้องเอ้ย ท้อแท้บางเทื่อมันก็แบบ ใจเราอยากเฮ็ดนั่นนี่แต่ว่าร่างกายเรามัน บ่ไปนำ สังขารคนเราคือว่าหั้นแหละมันก็เฒ่าลงมาแล้วไผก็ ตั้งแต่อัน แม่ใหญ่ป่วยมานี่ก็นางก็บ่ได้ไปไสอยู่แต่ในเรือน ก็เบิ่งแม่ใหญ่แหน่แล้วก็ หลายอย่างคือว่าแหละ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เลยเด้อพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจ้เจี๊ยบเทยเฒ่านี่เด้อจ้าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะทุกกำลังใจที่ส่งให้เจ้เจี๊ยบที่ยังบ่ถิ่มบ่ปาเจ้เจี๊ยบจังใดจังใดเจ้เจี๊ยบก็สิพยายามฟื้นโตให้เร็วที่สุด เพราะว่าช่วงนี้ก็ ช่วงปรับอยู่กำลัง รักษาโตก่อน ช่วงนี้ มันบ่ไหวอีหลี ขนาดเบิ่งตัวเองยังรับสภาพตัวเองบ่ได้เลยแบบ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ